สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทักทายป้าป้าลุงลุงน้าอาสุผู้สุคนเด้อครับ น้องนาคินครับผม เป็นลูกพ่อจักกับแม่นก มื้อนี้น้องนาคินสิมารีวิว การเต้นดีดกีตาร์ติงติงตะลิงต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 ะลิงติงติง ติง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  เล่นเฟซกันทุกวัน อย่าลืมทานข้าวกันนะครับ นาคินเป็นห่วงสุขภาพ เหมือนพ่อจากกับแม่นกเลย ข้าวปลาไม่ยอมกิน แชทกดกดจิ้ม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  จิ้มจิ้มกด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  นาคินจะกินนมแม่นกก็กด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  ไม่ได้กินนมสักที พ่อจักก็เหมือนกัน นาคินง่วงนอน พ่อจักก็กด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  เพราะฉะนั้นแล้วเป็นห่วงทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ